สวัสดีครับผม flukeeหมีขี่รถนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้ากลับไปยัง เชียงใหม่นะฮะ เดี๋ยวดูเพื่อนๆนะฮะ ข้างหน้าพี่ตะตั้มนะครับ ไงเฟี้ยวเหรอเจอซะหน่อยไหม เนี่ย เป็นไงนิดนึงนะฮะ พอดีถนนมันลื่นนะครับ พร้อมจะลุยแล้วนะฮะ พอดีว่าแถวนี้อากาศมันเย็นมาก ก็เลยต้องวอร์มยางใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าเราจอดกันเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไป ไล่ตามเพื่อนๆกลุ่มข้างหน้าดีกว่า เจอละ รถค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะช่วงนี้เพราะมันเป็นช่วงทางโค้งนะครับ มาแล้วฮะแดดเริ่มมาแล้วฮะ แสงไปแล้วนะฮะน้องก๊อตของเรา ถนนค่อนข้าง ขับได้ดีเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า ถนนค่อนข้างกิบอยู่นะฮะตอนนี้รอยางร้อนนิดหนึ่งนะฮะเราถึงจะ เทโค้งกันได้นะฮะ ซึ่งถนนเส้นนี้ก็ เป็นถนนเส้นที่รวมบรรดา เราไบเกอร์นะครับ ทั่วเลยฮะจากเชียงใหม่ ลำพูนลำปางพะเยานะฮะเชียงรายนะฮะ เขาก็จะมาขี่เส้นเนี่ยแหละครับ เอาละนะระมัดระวังนิดนึงนะฮะมีการทำถนนนะครับ หลบน้ำกันสักนิดนึง โอ้โหเริ่มเยอะละ อ้าว เวรกรรม เรียบร้อย เลอะอีกแล้วนะฮะรถ นั่น ไม่ไหวนะฮะขอแอบก่อนเพราะเราช้ามาก โอ้โห อาวันนะอาวันกลัวน้ำนะฮะ อย่าว่าแต่อาวันเลยเราก็กลัวเหมือนกันนะฮะ ถ้ามาเร็วนี่คือลื่นนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุกันได้นะ วอร์มยางกันอีกนิดนึงนะฮะเพื่อเศษ น้ำเศษดินอะไรนะฮะเข้าไปที่ยางนะฮะทำให้ลื่น มาแล้วนะฮะ พี่เด wheeliethailand ฮะ ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะไปขี่สนามช้างนะฮะก็ติดตามพี่แกได้เลยนะ wheeliethailand นะครับ พี่เดสายยกนะฮะ น้องนนท์นะฮะ น้องนนท์นินจา 3,000 นะทำไมนินจา 3,000 เพราะว่าคันนี้แรงจริงๆออกทริปนะฮะถ้าเป็นทางดอยหรือว่าทางแบบระยะสั้นๆนะครับ น้องนนท์อยู่หน้าตลอดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราถ่ายเพื่อนๆสักนิดนึง ห้ามลอกเลียนแบบนะฮะ น้องๆหนูๆห้ามทำตามนะฮะมันอันตรายนะครับ ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญนิดนึง เนี่ย นินจา 3,000 หล่อๆเลย เอาแล้วนะฮะดูด้านหน้าเป็นไงน้องก๊อต แซงไปเรื่อยๆนะฮะ
Surprise, motherfucker.
แจ๋วกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ มุมนี้กำลังดีเลย
What the fuck?
ไปนู่นนะฮะหน้านู้นนะพอแล้วดีกว่า โอเคนะฮะอย่าลืมนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับ มันอันตราย ส่วนผมนี่ชินแล้วฮะ ไปหน้านู้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะจอดรอเพื่อนๆพี่ๆนะฮะเข้ามาจากอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ ก็กำลังจะตามมานะครับ ก็มากันอีก น่าจะ 2 3 4 คันนะฮะประมาณเนี้ยนะฮะ เราขอมาจอดที่กาแฟ บางแฟนนี่ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย